สวัสดีค่ะ สาระที่สำคัญของหนังสือ Get Involved ระดับม.2 บทที่ 4 จะมีตั้งแต่ในหน้า 48 ถึง 59 โดยบทนี้นะคะมีหัวข้อว่า Extremes ค่ะ จะมีเนื้อหาที่สำคัญเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของผู้คนในสภาพภูมิอากาศต่างๆ การอ่านออกเสียงข้อความนะคะ การใช้น้ำเสียงและท่าทางที่เหมาะสมในการพูด การอภิปรายเกี่ยวกับภูมิอากาศของไทยนะคะ ฟังคำแนะนำในการเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติ และเขียนแสดงความคิดเห็น การค้นคว้าข้อมูลและจัดทำโปสเตอร์เกี่ยวกับสภาพอากาศของไทยและประเทศเจ้าของภาษา การสืบค้นข้อมูลและทำวิดีโอนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศในประเทศไทยค่ะ เรามาดูรายละเอียดแต่ละหัวข้อกันนะคะ ในหน้าที่ 48 49 นะคะ จะเริ่มต้นด้วย vocabulary โดยเราจะเริ่มตั้งคำถาม What do you think? How does the weather affect the way we live? สภาพภูมิอากาศมีผลกระทบกับเรายังไงนะคะ คุณครูอาจจะให้นักเรียนคิดถึงกิจวัตรประจำวัน กิจกรรมยามว่างและเครื่องแต่งกาย เช่นนะคะ In hot countries, you wear lighter clothes like t-shirt and short ใช่ไหมคะ แล้วก็ you go outside at different time of day นะคะ อันนี้ก็คือสภาพภูมิอากาศทำให้วิธีการใช้ชีวิตแตกต่างกัน Seasons and weather นะคะ ฤดูกาลต่างๆ เราจะมีอยู่ four seasons ใช่ไหมคะ มี 4 ฤดูก็คือ summer, fall, winter นะคะ Four adjective to describe temperature นะคะ ก็จะมี warm, cold, cool นะคะ แล้วก็จะมีคำที่เราพูดเกี่ยวกับอากาศ เช่น sun, snow นะคะ อาจจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า American English จะใช้คำว่าอะไร British English จะใช้คำว่าอะไร จะมี autumn ด้วยนะคะ อาจจะมีการเขียน spidergram นะคะ อันนี้ดูวิธีเล่นได้ในกิจกรรมในคู่มือครูส่วนหน้านะคะ ส่วนกิจกรรมที่ 9 นะคะ กิจกรรมที่ 9 จะเป็นวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำสั่งและคำถามของกิจกรรม ดูวิดีโอแล้วตอบคำถาม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ หน้าที่ 50 51 นะคะ เป็น reading and critical thinking เราจะเริ่มเตรียมความพร้อมโดยให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับฤดูกาลและสภาพอากาศที่เรียนมาแล้วในหน้า 48 49 นะคะ โดยเราจะดูในเรื่องของ sub skill นะคะ understanding the main idea คือดูเฉพาะคำที่สำคัญนะคะ เราไม่จำเป็นต้องสนใจทุกรายละเอียด เราเอาเฉพาะ general idea หรือความคิดหลัก หลังจากนั้นค่อยอ่านรอบที่ 2 เพื่อทำความเข้าใจเนื้อหาอย่างละเอียด ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของมอซินรัมนะคะ เป็นหมู่บ้านในรัฐเมฆาลัย ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอินเดีย ตามแหล่งข่าวหลายแห่งนะคะ อย่างเช่น Guinness World Records บอกว่าหมู่บ้านมอซินรัมเนี่ย เป็นสถานที่ที่มีฝนตกชุกที่สุดในโลกเลย นอกจากจะต้องสร้างสะพานจากต้นไม้แล้วชาวบ้านยังได้ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศ โดยการสวมร่มแบบเต็มตัวที่ทำจากไม้ไผ่และใบตองนะคะ การซ่อมแซมหรืองานก่อสร้างต่างๆทำได้ยากมากในช่วงฤดูมรสุม ดังนั้นคนงานต้องทำหรือซ่อมแซมสิ่งต่างๆ ด้วยมือนะคะ รอจนกว่าเครื่องจักรจะสามารถเข้ามาใช้งานได้ในเดือนตุลาของแต่ละปี ปริมาณฝนที่ตกลงมาในภูมิภาคนี้ก่อให้เกิดปัญหาหลากหลาย ทั้งเรื่องสายไฟและการคมนาคมนะคะ แต่ในทางกลับกันก็กลายเป็นสิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะคนที่ต้องการชมปรากฏการณ์นี้นะคะ เป็นการสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน นอกจากนี้ยังมีอมยาคอนนะคะ เป็นหมู่บ้านในไซบีเรีย ซึ่งเป็นสถานที่ที่หนาวที่สุดในโลก มีประชากรอาศัยอยู่เพียงแค่ 500 คนนะคะ เนื่องจากแสงแดดที่จำกัดในฤดูหนาวมีแค่ 3 ชั่วโมงนะคะ บริเวณนั้นมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะปลูกพืช และยังมีปัญหาอื่นๆ เช่น ปัญหาในการสตาร์ทรถยนต์ หมึกในปากกาแข็งนะคะ เขียนไม่ได้ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไม่สามารถใช้งานได้ แต่ถึงกระนั้นนักเรียนก็ยังไปเรียนหนังสือนะคะ โดยวันที่อุณหภูมิลบต่ำกว่าลบ 62 องศาเซลเซียสนะคะ ให้คุณครูประเมินการอ่านบทความจากการตอบคำถามนะคะ แล้วก็การให้นิยามคำศัพท์ ในหน้าที่ 52 นะคะ จะเป็น grammar ซึ่ง grammar จะเป็นเรื่อง comparative and superlative adjective นะคะ ให้นักเรียนอ่านประโยคในกรอบ และบอกว่าประโยคไหนเปรียบเทียบสิ่งสองสิ่ง และประโยคไหนเปรียบเทียบสิ่งสามสิ่งหรือมากกว่านั้นนะคะ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบแบบ comparative กับ superlative ตรงนี้อาจจะให้นักเรียนไปทำ quick review นะคะ หัวข้อ grammar ในหน้า 57 เป็นการทบทวนนะคะ ในหน้า 53 นะคะ จะเป็น vocabulary กับ listening ตรงนี้จะเป็น compound nouns นะคะ things to take on a trip นะคะ ให้นักเรียนดูภาพในกิจกรรมที่ 1 พร้อมให้นักเรียนเดานะคะว่าจะทำกิจกรรมประเภทไหนในสถานที่ไหนได้บ้าง แล้วก็ให้ดูแล้วก็ตอบคำถาม ข้อมูลด้านภาษาเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นเรื่องของ Outward Bound นะคะ ก็คือจะเป็นองค์กรการศึกษากลางแจ้ง เป็นองค์กรการกุศลเพื่อการศึกษาที่ช่วยเหลือเยาวชนจากครอบครัวที่ยากจนนะคะ ให้เขาได้มีโอกาสทำกิจกรรมผจญภัยในป่า องค์กรนี้ก่อตั้งขึ้นที่สหราชอาณาจักรโดยเคิร์ตฮานนะคะ และลอเรนโฮลในปีคศ 1941 ปัจจุบันมีโรงเรียนใน 33 ประเทศนะคะ หลักสูตรการเรียนการสอนจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมเช่น การแล่นเรือใบ การปีนหน้าผา การโรยตัว การตั้งแคมป์ และการเดินป่า นอกจากนี้นะคะยังมี Yosemite National Park อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกานะคะ ตั้งอยู่แถบเทือกเขาเซียร่าเนวาดา อุทยานแห่งชาติแห่งนี้เนี่ยจะมีภูมิทัศน์ที่สวยงามมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเทือกเขาหิน หน้าผาสูง หุบเขา ต้นสนขนาดมหึมาแล้วก็ทะเลสาบ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนรายการเครื่องแต่งกายที่เราจะสวมใส่ไปทำกิจกรรม Outward Bound ใช่ไหมคะ อาจจะเป็น T-shirt top hoodie อะไรแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนเนี่ยอธิบายนะคะข้อมูลนะคะที่ things you need ในการทำกิจกรรมอีกครั้งหนึ่ง คุณครูก็อาจจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ compound nouns นะคะ ก็คือการนำคำสองคำหรือมากกว่าที่ทำหน้าที่เหมือนหรือต่างกันมารวมกันเป็นคำใหม่ เช่น เอาคำว่า home กับคำว่า work มารวมกันเป็น homework เป็นคำใหม่นะคะ ในหน้าที่ 54 นะคะ เป็น grammar modal verbs of obligation permission and prohibition นะคะ 3 คำ คุณครูอธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะคะ obligation ก็คือ something you do and you don't have a choice นะคะ permissions ก็คือ you are allowed to do something but you have the choice not to do it แล้วก็ prohibition นะคะ you are not allowed to do something จากนั้นก็ให้นักเรียนอ่านตัวอย่างประโยคในกรอบแล้วนำคำที่พิมพ์ด้วยตัวหนามาเติมลงในตารางให้ถูกต้องนะคะ คุณครูอาจจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ can can't must mustn't นะคะ โดย can เนี่ยเราใช้ถามเพื่อขออนุญาตและให้อนุญาต ส่วน can't และ mustn't เนี่ยใช้เมื่อต้องการห้ามนะคะ ไม่อนุญาตให้ทำ อันนี้ให้นักเรียนทำ quick review grammar ในเรื่องของ modal verbs of obligation permission prohibition ในหน้า 57 ได้นะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ canyoning เนี่ยเป็นกีฬา extreme หรือกีฬาผาดโผนชนิดหนึ่งนะคะ เส้นทางการเล่น canyoning เนี่ยเกือบทั้งหมดจะเป็นเส้นทางภูเขาน้ำตก ผู้เล่นจะต้องใช้ทักษะที่คล่องแคล่วมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปีนผากระโดดผาโรยตัวด้วยเชือกและว่ายน้ำซึ่งการเล่นต้องสวมใส่อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยทุกครั้ง เรามาดูในหน้า 55 จะเป็น real world speaking นะคะ ก็จะเป็น making and responding to suggestion นะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะให้นักเรียนดู หลังจากนั้นก็จะมีการอธิบายนะคะว่าคนสองคนในภาพกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับ zip line zip line คืออะไร zip line เป็นกิจกรรมการเล่นผจญภัยผาดโผนที่ท้าทายแบบหนึ่ง ผู้เล่นต้องอาศัยความกล้าโหนตัวตามเชือกหรือลวดสลิงนะคะ จากจุดสูงสุดจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วจะเล่นอยู่ที่ในธรรมชาติอะค่ะท่ามกลางธรรมชาตินะคะ กิจกรรมที่เราจะต้องทำก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับ การเตรียมบทสนทนา การฝึก พูดนะคะ การจับกลุ่มนะคะ แล้วก็นำเสนอบทสนทนาโดยอาจจะมีการ peer review นะคะ แล้วก็ดู สคริปต์นะคะ audio script ข้างหลัง หน้าที่ 56 57 เป็นหัวข้อ writing นะคะ เป็น instruction นะคะ ก็คือให้นักเรียนดูแผนภาพและอ่านคำแนะนำการจัดกระเป๋าเพื่อไปตั้งแคมป์นะคะทำคู่มือนะคะ ช่วยกันเติมข้อมูลในตารางให้ถูกต้องเกี่ยวกับลำดับในการจัดกระเป๋า นอกจากนี้ให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับการเขียนนะคะ โดยการใช้ too กับ also คุณครูอาจจะเพิ่มเติมว่าความแตกต่างของ too และ also คือตำแหน่งในประโยค ถ้าเราใช้ too เนี่ยปกติจะอยู่ท้ายประโยค ในบางกรณี too สามารถวางหลังประธานได้ โดยที่มักจะมีคอมมาคั่นนะคะ ระหว่างประธานและกริยา เช่น they แล้วก็คอมมา too แล้วก็คอมมา wanted to go to the park นะคะ หลายคนมักจะวาง also ไว้ที่ท้ายประโยค นะคะ เช่น our friends came also นะคะ แต่ภาษาจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่าถ้าใส่ also ไว้หน้าคำกริยา เช่น our friends also came นะคะ คุณครูอาจจะเพิ่มเติม also จะวางไว้หลัง verb to be ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อแนะนำและข้อสังเกตในการเขียนค่ะ ในหน้าที่ 58 59 นะคะ จะเป็นโปรเจกต์ ซึ่งเราก็จะกลับไปที่คำถามที่เราได้ถามในครั้งแรกนะคะ How does the weather affect the way we live นะคะ ภูมิอากาศที่แตกต่างกันเนี่ยกระทบต่อชีวิตของผู้คนบนโลกอย่างไร ภาระงานในกิจกรรมนี้ก็คือให้นักเรียนทำวิดีโอนำเสนอข้อมูลและให้คำแนะนำเกี่ยวกับสภาพอากาศในประเทศไทย นะคะ นักเรียนอาจจะเลือกจากภูมิภาคที่นักเรียนอาศัยอยู่ก็ได้ หรืออาจจะ เป็นภูมิภาคอื่นที่นักเรียนสนใจก็ได้ เราให้นักเรียนดูวิดีโอตัวอย่างก่อนนะคะ หลังจากนั้นคุณครูก็ชวนนักเรียนสนทนาเกี่ยวกับโมเดลโปรเจกต์กันในประเด็นต่างๆ เช่น organization นะคะ เราจะพูดถึงฤดูกาลทั้ง 4 ในประเทศฟินแลนด์ใช่ไหมคะ ข้อมูลก็จะแบ่งตามฤดูกาลนำเสนอฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง Spring and Fall นะคะ Content ข้อมูลประกอบนะคะ เดือนที่ครอบคลุมตามฤดูกาล อุณหภูมิเฉลี่ย คำคุณศัพท์ที่อธิบายสภาพอากาศ Photos นะคะ มีรูปถ่ายประกอบในแต่ละฤดูกาล แล้วก็ Language นะคะ การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบบันทึกย่อเพื่อเตรียมนำเสนอเป็นวิดีโอ ซึ่งตรงนี้นะคะนักเรียนสามารถที่จะดู ตัวที่เป็น how to นะคะ ในหน้า 131 ได้ข้างหลังด้วยนะคะ วิธีการจัดทำในหน้าที่ 121 นะคะ กับ 122 จะเป็น Grammar Bootcamp ของ unit ที่ 4 จะเป็นเรื่อง Comparative and Superlative Adjective Modal verbs of obligation, permission and prohibition ซึ่งจะเป็น grammar ที่เราเรียนกันในบทที่ 4 คุณครูสามารถให้นักเรียนฝึกฝนเพิ่มเติมได้ใน Grammar Bootcamp นะคะ Pronunciation ในบทที่ 4 จะอยู่ในหน้า 128 นะคะ ก็จะเป็น audio ที่ 67 68 คุณครูสามารถให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตามได้เลยนะคะ ในหน้า 131 นะคะ จะเป็น Project Planner ซึ่งจะเป็น Graphic Organizer ของ How Does the Weather Affect the Way We Live ให้อธิบายเทคนิคนะคะในการที่เราจะจัดทำวิดีโอใช่ไหมคะ โดยมีเทคนิคว่า record your video in a light place นะคะทำการอัดในที่ที่มันไม่มีเสียงดังนะคะ ไม่มี extra noise stand still when you speak เราจะต้องยืนนิ่ง ๆ นะคะ เวลาเราพูด look at the camera and smile นะคะ มองไปที่กล้องแล้วก็ยิ้มด้วยนะคะ speak loudly and clearly พูดเสียงดังฟังชัด Pause between different section เวลาที่เราเปลี่ยน section ก็ต้องมีการหยุด นอกจากนี้ก็จะมี mind map ในการนำเสนอใช่ไหมคะว่าจะต้องเสนอหัวข้ออะไรบ้าง ซึ่งนักเรียนสามารถดูตัวอย่างได้ในหน้า 131 เนื้อหาที่สำคัญในบทที่ 4 ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ